ทิชชู่แผ่นเดียวสามารถยกกระป๋องน้ำ8กระป๋องได้ ทิชชู่บางๆแผ่นเดียวที่ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้แต่ว่า ทิชชู่หนึ่งแผ่นนี้สามารถยกน้ำได้8กระป๋องเลยเหรอ เงื่อนไขในการใช้ทิชชู่หนึ่งแผ่นยกน้ำ8กระป๋องมีดังต่อไปนี้ครับ ใช้ทิชชู่ที่บาง 1.3 มิลลิเมตรเหมือนที่ใช้กันอยู่ทั่วไป ยกน้ำ8กระป๋องซึ่งหนัก 2.3 กิโลกรัม จากนี้ไปเราจะลองให้คนที่เดินผ่านไปมาลองยกดูครับการยกน้ำ8กระป๋องด้วยทิชชู่เพียงแผ่นเดียวคิดว่าจะทำได้ไหมครับ
อ๋ออะไรเนาะ <laughs> มันจะใช้เยอะจนนี่หมดได้ไงล่ะ
ผมว่าไม่น่าจะทำได้นะครับ
คะ อุ๊ย <laughs> เออจริงเหรอ เออ
การทดลองครั้งแรกแม้ว่าจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้
อุ๊ย อุ๊ย โอ้ยไม่ได้หรอกโอ้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ยกขึ้นแค่นิดเดียวได้ไหมครับ ฮะ
อ๋อเหรอครับครับยกขึ้นแค่นิดเดียวเหรอฮะ
ได้ไหมฮะ อ๋อได้ครับได้ไหมฮะ
อ่ะ นิดเดียวอึ๊บอึ๊บโอ้ย ได้แค่นี้ฮะ
อืม น่าจะได้แค่อันเดียวครับ สำหรับผมคงทำได้แค่นี้ครับ
นักศึกษาคนนี้คิดอยู่พักหนึ่ง
ตามหลักการที่เรียนมาเนี่ยนะ
แล้วก็วางทิชชู่เป็นกากบาท
แรง G เท่ากับลักษณะของการวางโครงสร้างทางฟิสิกส์แล้วก็ต้อง
เจ้าทฤษฎีนะฮะ คือโครงสร้าง
ใช้แรงของนิวตันในการยกแล้วก็
วิทยาศาสตร์มาเองเลยครับนั่นเองครับ
คือฮะ
โถ่เอ้ยคิดตั้งนานไม่เห็นได้เรื่องเลย
คิดไม่ออกครับ
การยกกระป๋องน้ำด้วยทิชชู่ที่ไม่มีใครทำได้ จากนี้ไปเราจะเปิดเผยวิธีใช้ทิชชู่แผ่นเดียวยกกระป๋องน้ำที่ใครๆก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้รู้กันไปเลย ก่อนอื่นแยกทิชชู่ที่ประกอบด้วยทิชชู่2แผ่นบางๆออก จากนั้นพับ1/3ของทิชชู่ให้ดี ทีนี้ก็เอาทิชชู่ที่ม้วนอย่างดีแล้วสอดไปตามหูที่เปิดกระป๋อง4กระป๋องที่เรียงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สุดท้ายก็มัดปลายทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน เป็นอันเสร็จ เมื่อเตรียมพร้อมแล้วก็ลองยกได้เลยครับ
ลองยกดูครับ
1 2 3
โอ้โหยกขึ้นได้จริงๆครับ จะยกขึ้นหรือลง หรือจะลองหมุนดูก็ไม่มีปัญหาครับ ว่าแต่ทิชชู่ม้วนอย่างนี้มันแข็งแรงแค่ไหนกัน
เมื่อปล่อยน้ำหนักลงบนทิชชู่ที่กางอยู่น้ำหนักที่กดลงไปในบางส่วนจะทำให้ทิชชู่ขาดได้อย่างง่ายดายนะครับแต่หากม้วนทิชชู่แรงทั้งหมดจะถูกกระจาย ทำให้เกิดการต้านทานที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ
แรงที่ทิชชู่สามารถทนได้จากการทดสอบแรงดึงของทิชชู่อยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโลกรัม น้ำหนักของน้ำ4กระป๋องอยู่ที่ประมาณ 1.09 กิโลกรัม จากข้อมูลนี้ทิชชู่แผ่นเดียวสามารถยกได้ถึง 2 กิโลกรัมครับ แล้วกระป๋องน้ำ8กระป๋องที่ยกด้วยทิชชู่แผ่นเดียวจะสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ไกลแค่ไหนกันนะ
เข้าที่ ระวัง
ครับ ไปแล้วครับ
กระป๋องน้ำทั้ง8กระป๋องใน2มือวิ่งออกไปแล้วครับ
อย่างทุลักทุเลด้วยครับ
ตอนนี้ผ่านจุด800 เมตรไปแล้วครับ และตอนนั้นเอง
อ้าวอุ้ย โอ้โอ้โอ้อ้าว
ขาดไปซะแล้วครับ
อ้าว ขาดไปแล้วครับขาดไปแล้วครับ
ระยะทางการเคลื่อนที่ด้วยทิชชู่แผ่นเดียวไม่ถึง1 กิโลเมตรครับ หลายหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวแต่ถ้าทิชชู่แผ่นเดียวรวมกันก็แข็งแรงได้ครับ